ใกล้ชิดสนิทเหมือนแฟน แฟนทีวี ที่นี่ที่เดียว
กระเทาะเจาะดาว
ใครทำอะไรที่ไหนยังไงเมื่อไหร่
โอ้ยแค่ถามเข้ามาค่ะ เราจะหาคำตอบ
ไม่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 ใช่เรา ไม่ใช่เรา แต่ศิลปินเขาจะมาตอบด้วยตัวเองในช่วงนี้กระเทาะเจาะดาว
ได้เลยนะคะ วันนี้นะคะ เป็นคำถามของน้องมาลินีค่ะ น้องมาลินีจากจังหวัดอุทัยธานีนะคะ เขาสงสัยค่ะ อยากถามอ๊อฟ ศุภณัฐว่าบ้านเกิดของน้องอ๊อฟ ศุภณัฐเนี่ยอยู่ที่จังหวัดอะไรครับพี่
อะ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  พ่อกระรอกน้อยหอยสัง
นั่นเนาะ
ฉันเติมมาเองนะชื่อเขากระรอกน้อยเฉยอ้าว Aof Supanat ตอบด่วนส่วนคุณมาลินีก็รับเสื้อยืด
แฟนทีวี
เป็นคนแรก ที่เธอคิดถึงหรือเปล่าแต่ฉันคิดถึงเธอ เป็นคนแรกเสมอ
บ้านเกิดเมืองนอนของอ๊อฟนะครับก็คือจังหวัดชัยนาทครับผมก็เป็นเด็กในเมืองมาตลอดเลยครับอยู่ชัยนาทตั้งแต่เด็กจนโตเลยครับผม